วันนี้เรามาดูวิธีการทำกระถางรีไซเคิลจากกะลามะพร้าวนะครับ สวยๆครับลงทุนกระถางละไม่ถึงสองบาทครับ สวัสดีครับมาพบกับช่องเกษตรในรั้วบ้านชาแนลนะครับวันนี้จะพาทุกท่านมาทำกระถางปลูกต้นไม้จากกะลามะพร้าวนะครับ เป็นของเหลือใช้ที่เราเก็บไว้ในสวนหลังบ้านนะครับ ขั้นแรกนะครับ นำกะลามะพร้าวมาเจาะรูเป็นสามรูครับ เป็นรูสำหรับใส่ลวดแขวนนะครับ ก็จะมีสว่านไฟฟ้าเจาะนะครับเจาะไม่ยากครับ เจาะเป็นสามรูนะครับเสร็จแล้วนะครับ ก็ จะเป็นการเตรียมลวดนะครับ นี่ก็คือลวดที่เราซื้อมาจากตลาดครับ หนึ่งม้วนนะครับประมาณหกเมตรนะครับ ราคาแค่ยี่สิบบาทเองครับ เราก็มาแบ่งนะครับ แบ่งให้เป็นสามเส้นเส้นละเท่าๆกันนะครับ แล้วเราก็ มัด ตรงปลายให้ติดกันนะครับ นะครับ แล้วก็ทำบ่วงข้างบนหน่อยนึงนะครับเพื่อที่จะเป็นที่แขวนนะครับ ข้างล่างก็ตัดให้เป็นสามเส้นนะครับ เพื่อที่จะเอาไปสอดใส่กับรูที่เราเจาะไว้นะครับ นะครับนี่ก็คือขั้นตอนการเตรียมลวดนะครับนี่คือพัน มัดปลายด้านบนนะครับให้ติดกันแน่นนะครับโดยใช้ครีมลวดนี่นะครับ จับแล้วก็รัดแน่นๆนะครับ ใช้ได้ครับ เราทำเองได้ครับเราไม่ต้องไปซื้อครับถ้าซื้อก็หลายหลายสิบบาทครับ เมื่อเตรียมลวดเสร็จนะครับ เราก็เอาไปสอดใส่กับรูที่เราเจาะ นะครับนะครับสอดที่รูครับแล้วก็พับนะครับ วัดระยะให้ทั้งสามเส้นตึงพอๆกันนะครับเพื่อที่จะไม่มีด้านใดด้านหนึ่งหย่อนนะครับ ง่ายๆครับทำแค่นี้เองครับ เมื่อเช็คว่าลวดทั้งสามเส้นตึงพอๆกันก็ล็อกนะครับหลังจากนั้นปัน หลังจากนั้นก็ โอเคครับถือว่าใช้ได้นะครับแค่นี้เองครับเราจะ มัดให้แน่นก็ได้นะครับ เมื่อทำเสร็จแล้วก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับ นี่ก็เทียบเคียงกับที่เราไปซื้อจากตลาดมานะครับ ราคาเป็นร้อยนะครับแต่ทำเองนี่ราคาไม่ถึงสองบาทดีครับ กะลาไม่ต้องซื้อซื้อแต่ลวดครับ แค่นี้เองครับ แล้วเราก็ทำได้ทั้งหมด แปดชิ้นครับวันนี้ครับเดี๋ยวเราเอาไป ทดลองดูนะครับว่าเราจะเอาไปปลูกอะไรได้มั่งครับ ก่อนที่จะเอาไปปลูกนะครับเราก็เจาะตรงข้าง เจาะด้านล่างนะครับเพื่อจะเป็นรูระบายนะครับเวลาเราใส่ปุ๋ยรดน้ำแล้วจะน้ำจะไม่ขังนะครับ เจาะสักสองหรือสามรูก็ได้นะครับ ก็เปลี่ยนดอกสว่านหน่อยนึงให้ใหญ่ขึ้นหน่อยนึงครับ เมื่อเราเจาะเสร็จแล้วนะครับ นะครับไม่ยากครับ ก็จะเป็นลักษณะนี้ครับ เจาะข้างล่างสามรูนะครับ นะครับเดี๋ยวเราเอาไป ทดลองในการใส่ดินแล้วก็ใส่ต้นไม้ดูนะครับวันนี้จะมาทดลองปลูกเดฟเกล็ดปลานะครับ ใส่เดฟลงไปนะครับแล้วก็เอากาบมะพร้าวสับวางลงไปนะครับดินโรยลงข้างหน้าหน่อยนึงครับรดน้ำ แล้วก็เอาแขวนไว้เท่านี้เขาก็ เจริญงอกงามเองได้ครับง่ายๆครับ ทำง่ายๆถูกๆครับ นี่คือการส่งเสริมการปลูกนะครับของช่องเกษตรในรั้วบ้านนะครับ คิดอยากจะปลูกก็ปลูกได้เลยครับถ้าเราทำ กระทงกระถางไว้ลักษณะนี้จัดปลูกเมื่อไหร่ก็หยิบมาปลูกนะครับ เป็นไงครับ พอใช้ได้ไหมครับ อาจจะเล็กไปนิดนึงนะครับถ้าเราหากระถางมะพร้าว ถ้าเราหากะลามะพร้าวได้แล้วก็ ใหญ่กว่านี้เราก็เอามาทำได้ก็จะเป็นเรื่องที่ดีนะครับ ลักษณะเดียวกันครับถ้าไม่ใช้กะลามะพร้าวแล้วก็ใช้ ขวดพลาสติกห้าลิตร ส่วนที่เหลือนะครับเรามาดูนะครับ เอามาปลูกอะไรมั่งครับ กระถางแรกก็เป็นเล็บเกล็ดปลาครับกระถางที่สองก็เป็นเศรษฐีเรือนนอกครับ เมื่อปลูกแล้วเอามาแขวนไว้ลักษณะนี้ ก็จะมองดูสวยงามดีครับ เล็กไปนิดนึงแต่ว่าก็ดูคลาสสิกดีครับ เป็นไงครับกระถางจากกะลามะพร้าวนะครับลงทุนกระถางแล้วไม่ถึงสองบาทครับ เราก็สามารถที่จะมาปลูกเดฟเกล็ดปลาเศรษฐีเรือนนอกรวมทั้งสะระแหน่
ช่องเกษตรในรั้วบ้านชาแนลนะครับ ก็จะนำเรียน เรื่องราวเกี่ยวกับเรื่องการส่งเสริมการปลูกลักษณะนี้นะครับให้ทุกท่านได้รับทราบนะครับ วันนี้เรามาดูวิธีการทำกระถางรีไซเคิลจากกะลามะพร้าวนะครับสวยๆครับลงทุนกระถางละไม่ถึงสองบาทครับ ครับ อย่าลืมนะครับช่วยเป็นกำลังใจให้กับช่องเกษตรในรั้วบ้านชาแนลนะครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อนนะครับสวัสดีครับ
กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อเรารับชมคลิปใหม่ๆของพวกเรานะครับ